โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมของ NEVER LAND EP ที่ 11 นะครับ วันนี้ก็เปิดคลิปมานะครับ อยู่ในเขาวงกตนะ ถามว่ามาทำอะไรเนี่ย มันเกี่ยวข้องนะครับกับ topic หัวเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเกิดใหม่นะครับ เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือเจ้าตัวเอลแดนฝันนะ ผมจะมาทำการเกิดใหม่นะครับ ซึ่งการเกิดใหม่เนี่ยจะช่วย เพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มการ เขาเรียกอะไรเพิ่มความสามารถของ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ผมเข้ามาเนี่ยเพราะต้องการที่จะมาทดสอบนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่ จะเกิดใหม่นะครับ เอลแดนฝันผมเนี่ยนะครับฮิวดอกละ ฮิวก็คือการฟื้นฟูเลือดนะครับ ประมาณ 103,050 นะครับ 103,050 นะอีกสักทีกันนะ ดูใหม่นะครับ เอา ไม่ฮิวอ่ะ เอาฮิวดิ โอเคนะครับ 103,050 นะครับ นี่คือตอนที่เรายังไม่ได้เกิดใหม่นะครับ เดี๋ยวขอออกไปนะครับ เพื่อทำการ เกิดใหม่แล้วกันนะครับ นะครับ เกิดใหม่ก็เป็นการพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปสู่ขั้นที่2นะครับ ซึ่ง การเกิดใหม่เนี่ยจะช่วยให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ย มีพลังรบที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ใช้ skill ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ รุนแรงขึ้นนะครับอ่ะ วันนี้นะครับผมจะมา ตื่นนะครับเจ้าตัวเอลเดนฝันนะเกิดใหม่แหละนะครับผม ซึ่งเรามาดูก่อนนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเอลเดนฝันเราเป็นสายเป็นขั้นที่1นะครับ เป็นขั้นนี้นะนะครับพอเราเกิดใหม่เนี่ย ลักษณะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับตัวใหญ่ขึ้นนะแล้วก็มีลักษณะ ออกจะสีม่วงๆเนาะของเก่าเป็นสีชมพูนะครับ ส่วน skill เนี่ยเราจะมาดูนะครับว่า ตอนแรกเนี่ยนะ skill เจ้าตัว เอลเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาจะ heal อ่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์300%นะครับ แต่พอเราตื่นเป็นขั้น2นะครับเขาก็จะ heal เป็น 450% นะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะก็คือ7วินาทีนะครับผมนะ ส่วนทรัพยากรนะครับในการที่จะ เกิดใหม่นะครับ คือคุณจะต้องมีเอลเดนฝันนะครับ ที่เป็นระดับ 5 ดาวแดงนะครับ นะครับ 5 ดาวแดงเนาะ แล้วก็จะต้องมี เอลแดนฝันอีก1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีระดับสีส้มนะครับ ซึ่งผมก็ทำไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับจะต้องใช้เจ้าตัวใบ ดอกพลับพลึงแดงเนี่ย20ใบนะครับซึ่งใบเนี่ยเราสามารถหาได้จากการซื้อที่ร้านค้านะครับ ร้านค้า อะไรอะร้านค้าแคมป์นะครับเนี่ยนะครับ เราสามารถซื้อได้วันละ ผมไม่ชัวร์นะวันละ2ครั้งหรือเปล่านะอันนี้ก็ พยายามสะสมซื้อนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแต้มเนี่ยเราสามารถหาได้จากการทำภารกิจรายวันนะไม่ยากอันนี้นะครับแต่ว่า เราต้องขยันซื้อนะวันละ2ชิ้น2ชิ้นเนี่ย10วันก็ได้นะครับไม่ถือว่ายากเท่าไหร่นะ ส่วนต่อมาครับก็ต้องใช้เงินประมาณ 500,000 นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมมีเงินพอไหมเนี่ยโอเคยัง 580,000 พอดีนะ คือคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมทำคลิปเปิดกล่องใช่ไหม2ล้านอ่ะ โอ้ยัง 580,000 คือแบบโชคดีเนี่ยเกือบไปละโอเคนะครับมา เราก็มาทำการเกิดใหม่เลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเคนะครับตอนนี้แคปอยู่ที่แคปก็คือพลังนะอยู่ที่ 930,000 นะครับ 930,000 นะผมฮิวดอกละ 103,000 นะ เราจะได้ทดสอบกันนะครับว่ามันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะโอเคพร้อมกดเกิดใหม่เลย โอเคครับไว้ใจเกิดใหม่ โอ้แคปขึ้นมา 10,000 นะครับ 10,000 นะครับแล้วก็ แค่10,000เดียวเองอ่ะ ผมนึกว่าแบบสัก3 4 5 หมื่นเนี่ยถ้า 50,000 แบบ นะครับก็ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น 940,000 นะครับอ่ะคราวนี้เราไปลอง อะไรเดียไปลองฮิวใหม่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปที่เขาวงกตอีกสักรอบนะครับเพราะว่า มัน monster มันตีแรงไงนะครับเราจะได้เห็นว่า เวลาเขาฮิวเนี่ยมันฮิวเท่าไหร่นะครับทีนึง โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาวงกตนะครับเดี๋ยวผมลองให้ monster ตีแล้วกันนะครับ โอ้โห คุณพระ นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ จาก 103,000 อ่ะ จาก 103,050 นะครับ พอเราเกิดใหม่นะครับ มันฮิวดอกละ 200,000 เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะ 200,000 201,000 อ่ะ 210,000 นะครับ ฮิวแรงมากนะครับโอ้โหแบบถือว่า ห้ามพลาดนะครับอันนี้นะคือถ้าเกิดใครที่แบบ ต้องการเก็บเลเวลแบบสบายๆเนี่ยผมว่า อันนี้ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมนะ ตื่นใหม่แบบว่า เกิดใหม่เนี่ยนะครับ โหดมากนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ มันคิดอัตราการฮิวเนี่ยอยู่ที่ 450% นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพัฒนาไปสู่ขั้น 3 เนี่ย มันจะคิด ค่าฟื้นฟูไปที่ 600% นะครับ โอ้โห โคตรโหดเลยอะ แล้วคุณดูครับว่า <laughs> การที่เราจะเกิดใหม่นะครับ รอบที่2เนี่ยนะครับ รอบที่3นะ เราจะต้องมีเจ้าตัวเอลเดนฝันนะครับ ที่เป็นขั้น2เหมือนกันนะ ขั้น2นะ แล้วก็ ใช้เจ้าตัวดอกพลับพลึงอ่ะ200นะครับ ใช้เงินเนี่ยน่าจะ1ล้าน โอ้โห ใช้ทรัพยากรแบบเยอะมากนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อแหละว่า อนาคตน่าจะ ทำง่ายนะครับ ถือว่าไม่ยากหรอกผมว่านะ ถ้าเกิดเราอดทนนะครับ เดี๋ยวผมก็ น่าจะทำตัวเจ้าโครงกระดูกต่อนะครับ เราก็ต้องมาเริ่มสะสมใหม่นะ เจ้าตัวดอกพลับพลึงเนี่ยนะครับ ส่วน เจ้าตัวฝุ่นดาวนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย เก็บนะครับ ในดันเจียนของสนามสู้สัตว์นะครับ พยายามผ่านด่านนะ เพราะว่าเวลาเราผ่านด่านมาถึงด่านที่5เนี่ยนะครับ เวลาเราผ่านด่านเนี่ย มันจะได้เจ้าตัวขั้นสีฟ้านะครับ อันนี้ก็สามารถทำให้เราไวขึ้นนะ หรือว่าไม่ก็สะสมเจ้าตัวขั้นสีเขียวนะครับ สีเขียวนี้นะ แล้วก็เอามาหลอมรวมนะครับ 10 ชิ้นเนี่ยจะได้ ขั้นสีฟ้า1ก้อนนะครับ ก็อาจจะ เปลืองสักเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นวิธีหาแล้วกันนะครับเนี่ย10 ก้อนได้1สีฟ้านะครับ หรือว่าไม่ก็คือ จะต้อง ผ่านด่านนะครับ แล้วก็ ด่านที่5ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะได้สีฟ้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ก็ มาบอกถึงวิธีการเกิดใหม่นะครับ สามารถช่วยให้เราเนี่ย พัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ ทำให้ skill สัตว์เลี้ยงในแรงขึ้นนะ อันนี้คือสาย buff นะ ผมยังไม่รู้รายละเอียดของสายพวกแบบสายโจมตีอ่ะ ผมว่ามันน่าจะมีแบบความสามารถแรงมากนะ โอเคละนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ตอนนี้เงินผมก็เกลี้ยงกระเป๋านะครับ เหลือ 80,000 ละ เดี๋ยวขอตัวไปหาเงินใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ